สวัสดีครับก็มาพบกับช่องไดโรกราฟสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงข่าวสั้นๆของ Kamen Rider Geats ในช่วงนี้ที่ผมว่าน่าสนใจดีก็เลยอยากจะหยิบยกมาพูดคุยกันก่อนเรื่องแรกก็คือข่าวลือร่างอัปเกรดถัดไปของ Geats ซึ่งเขาจะใช้ไอเทมที่มีชื่อว่า BOOST MkII Buckle ติดตั้งไปที่ Desire Driver Kamen Rider Geats ก็จะเปลี่ยนร่างเป็น Kamen Rider Geats BOOST MkII Form ซึ่งบอกกันว่าร่างนี้จะมีกีซใช้ได้เพียงคนเดียว และดูเหมือนว่าแม้จะเสียบ buckle แค่ข้างเดียว แต่ก็จะมีเกราะทั้งส่วนบนและส่วนล่าง หน้ากากเป็นรูปแบบใหม่ ด้านหลังก็จะมีลวดลายเหมือนกับผ้าพันคอหกผืน ชุดเกราะก็จะให้อารมณ์ที่แตกต่างจาก Command Form ที่ดูเป็นแนวเกราะหนัก คราวนี้ก็น่าจะแนวพลิ้วๆนะครับ นอกจากนี้ถ้าติดตั้งส่วนด้ามของ Laser Race Visor เข้าไปที่ Desire Driver Kamen Rider Geats BOOST MkII Form ก็จะมีความแข็งแกร่งขึ้น และกลายเป็นร่างฟอร์มใหม่ ร่างฟอร์มนี้ก็ยังคงรูปแบบของร่าง Boost Mark ทู แต่ร่างกายจะมีเกราะเพิ่มเติมขึ้นมา และความแข็งแกร่งก็จะมีมากขึ้น ทางแหล่งข่าวก็ให้เรานึกภาพกันว่า ก็จะเหมือนกับ Kamen Rider Zero One Shining Hopper กับ Kamen Rider Zero One Shining Assault Hopper สำหรับร่างอัปเกรดนี้เราจะได้เห็นกันเมื่อไหร่ จากคำโปรยของนิตยสารประจำเดือน ก็บอกกันว่าในเดือนมีนาคมนี้ Kamen Rider Geats จะได้รับการ Power Up ก็แปลว่านิตยสารที่กำลังจะออกก็จะมีข่าวของร่างอัปเกรดของ Kamen Rider Geats อย่างแน่นอน อย่างเร็วที่สุดเราก็น่าจะได้เห็นในช่วงปลายสัปดาห์หน้า แต่ถ้าโดนกักก็ต้องรอสิ้นเดือนกันเลย ถัดมาก็จะเป็นข่าวของตอนพิเศษที่จะมาพร้อมกับ Blu-ray Box ของ Kamen Rider Geats ที่คราวนี้จะใช้ชื่อว่าการแข่งขันโบว์ลิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติของรายการวาไรตี้ เรื่องราวของตอนนี้ก็คือเอส เควะ เนอง มิจินากะ และซึมุริ ได้มารวมตัวกันที่ลานโบว์ลิ่ง และได้พบกับ Game Navigator ที่เรียกตนเองว่าซารามิ ซึ่งใบหน้าของเธอก็เหมือนกับซาระพี่สาวของเควะ และนี่ก็คือเดไซเออร์กรังปี bonus stage ที่จะแตกต่างจากเดไซเออร์กรังปีแบบปกติเอสและคนอื่นก็ไม่ได้สนใจอะไรกับมันเท่าไหร่แต่ผู้ชนะที่ได้บัลลังก์หลังจากการต่อสู้ในสอง bonus stage นี้ก็จะได้รับการที่ทำให้ความปรารถนาสองอย่างเป็นจริงได้ภายในวันเดียว หลังจากที่ได้ยินรางวัล ผู้เล่นก็เริ่มสนใจขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ใครที่จะได้เป็นผู้ชนะก็จะบอกกันใน Blu-ray Box ชุดที่ สาม รอบแรกของ bonus stage นี้ก็คือการแข่งขันโบว์ลิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติของรายการวาไรตี้ แต่มันไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดาที่เก็บคะแนน ผู้เล่นจะต้องทำตามกฎและไอเทมที่ได้รับในแต่ละรอบ ใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งโบว์ลิ่งรอบแรกนี้สำหรับข่าวสุดท้ายก็เป็นเรื่องราวการเปิดรับนักแสดง extra เพื่อมารับบทสมทบใน Kamen Rider Geats ซึ่งความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือรายละเอียดของฉากที่เหล่าตัวประกอบจะได้เข้าร่วมนั่นก็คือ รับบทเป็นผู้ชมคอนเสิร์ตแนว punk rock live พูดถึงคำว่าพังร็อก คนที่แวบขึ้นมาในหัวผมเลยก็คือฮาเลลูยะวิน หรือ Kamen Rider Punk Jack นั่นเอง หรือนี่จะเป็นการบอกใบ้ว่า คาเมเดอร์พังแจ็คกำลังจะได้กลับมาอีกรอบแล้ว แต่อันนี้ก็ต้องบอกกันก่อนว่าคาเมเดอร์พังแจ็คถูกนับว่าเป็นตัวหลักอยู่ในคาเมเดอร์กีซอยู่แล้ว คือยังไงยังไงก็ต้องกลับมาแน่ละ แต่จะเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ซึ่งพอมีฉากที่อาจจะเกี่ยวข้องกับฮาเลลูยาวินแบบนี้ ก็น่าจะทำให้เราพอคาดเดาได้ว่าเขาอาจจะกลับมาเร็วๆนี้ก็ได้ ผมเห็นหลายๆคนก็บอกกันว่าคิดถึงพังแจ็คอยู่เหมือนกัน และนี่ก็เป็น สาม ข่าวสั้นๆ ของคาเมเดอร์กีซที่ออกมาในช่วงสัปดาห์นี้นะครับร่างอัปเกรดใหม่ของกีสที่มาแนวสวมชุดเกราะทับร่างเก่า ผมก็รู้สึกว่าเมื่อระยะหลังโตเอะจะชอบใช้มุกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาเมเดอร์ Zero One Shining Hopper กับ Zero One Shining Assault Hopper คาเมเดอร์ Saber Primitive Dragon กับ Saber Elemental Dragon คาเมเดอร์ Jack Revice กับคาเมเดอร์ Revice ซึ่งจากแหล่งข่าวก็บอกกันว่าหลังจากร่างฟอร์มนี้ถัดไปก็คือร่างสุดยอดแล้วนะครับ ที่ก็น่าจะเป็น Boost Mark เก้า ที่ผมเสียดายจากข่าวนี้ก็คือ ผมหวังว่าอยากให้ผู้เล่นคนอื่นได้มีร่างอัปเกรดกับเขาบ้าง แต่เอาเป็นว่าจะจริงหรือไม่จริงยังไง เร็วๆนี้เราก็คงจะได้เห็นภาพกันแล้ว ส่วนพังแจ็คผมก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะรอคอยการกลับมาของเขากันอยู่ แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ